จริงๆแล้วบริษัท ท็อปเทค เราได้เริ่มดำเนินกิจการ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 นะครับ ก็เริ่มจาก การที่เราได้ เห็นตลาดว่าการที่จะขายวัตถุดิบ พวกทังสเตนคาร์ไบด์สำหรับการทำตลาด tooling เอามา add value โดยการแปรรูป
ครับ
ผลิตเป็น tooling นะฮะก็เลยเริ่มมองเห็นตลาดตรงนั้น
อืม
นะฮะเป็นจุดเริ่มต้น โดยการ set line เครื่องจักรเซตทีมผลิต
ครับ
ก่อกำเนิดขึ้นมาในการทำ tooling เป็นในนามบริษัท ท็อปเทคครับ ก่อนหน้านั้นก็มีโอกาสได้รู้จักพรรคพวกในวงการ Import ตัววัตถุดิบ เข้ามาเป็น distributor ในการขายนะฮะ ก็นั่นคือตัวหนึ่งที่เป็นโอกาสว่า พอเราได้นำเข้าวัตถุดิบมากระจายเข้าตลาดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการจะขายวัตถุดิบจริงๆเนี่ย การควบคุมตลาดมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก
ยาก
ก็เลยมามองว่าถ้าเอาวัตถุดิบมา แปรรูป add มูลค่าตอบโจทย์ความต้องการลูกค้า ก็ประเด็นเริ่มแรก ตัวยากก็คือหนึ่งเรามาจับธุรกิจที่สิ่งเราไม่มี knowledge เลยนะฮะ แต่เราศึกษาจากข้อมูล ทางด้าน paper ทางด้านสเปคของ raw material แล้วก็มาเริ่มจากการลองผิดลองถูก
มีทีมวิจัยไหม
นะฮะ ไม่มีฮะไม่มีทีมวิจัยแต่ถามว่าเราอาจจะเจอทีมช่างที่มีประสบการณ์มาบ้างบางส่วนแต่ว่าถามว่ามันไม่ใช่บทสรุปที่ถูกต้อง
ครับ
แต่สุดท้ายก็ต้องมาเริ่มจากการลองผิดลองถูก เจียยังไงไม่ให้ผิวมันเป็นแตกเป็นรอยกึ่งงานแล้วมีความเรียบอันนี้คือการค้นคว้าจากการทดลอง นั่นคือความยากเบื้องต้น และอีกประเด็นหนึ่งคือความยากในการที่ว่า เรามีข้อจำกัดในเรื่องทุนนะฮะต้องซื้อเครื่องจักรเก่า มาลองทำนะฮะอันนี้คือข้อจำกัดทางด้านทุน แล้วก็ค่อยสร้างตลาดขึ้นมาโดยจากการขายตัวเลขที่โตขึ้นแล้วก็มา เป็นการลงทุนเพิ่มอย่างต่อเนื่อง step by step ฮะ ก็มีช่วงวิกฤตนะฮะช่วงวิกฤตช่วงที่
ค่าเงินบาท
ช่วง ปัญหาการลดการผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์
ปีไหน
น่าจะเป็นปี 40 หรือเปล่า
ตอนนั้นคือ crisis ทั่วโลกเลย
ฮะตอนนั้นเราเจอปัญหาหนัก
ครับ
ก็คือยอดเราจะตกหายไปครึ่งหนึ่ง
หายไปครึ่ง
ซึ่งก็มีผลในเรื่อง เงินทุนหมุนเวียนส่วนหนึ่งนะฮะแล้วยอดขายตก ก็แก้ก็คือ ลดค่าใช้จ่ายนะฮะแล้ว เพิ่มประสิทธิภาพ
ติดเป็นปีไหมครับตอนนั้น
ตอนนั้นเราเจอวิกฤตประมาณ 6 เดือน
6 เดือนก็
ครับ
กลับมาเร็ว
ถือว่าค่อนข้างเร็วฮะก็จริงๆแล้วเราอิงกับตลาดยานยนต์เป็นหลัก
กลับมาเร็ว อืม
งั้นยานยนต์พอมัน drop ปั๊บก็ drop ตามเลยแต่ว่าถามว่ากว่าเราจะ drop หลังจากอุตสาหกรรมตัว พวก first tier อยู่ประมาณ 2-3 เดือน
ครับ
ที่จะมีผล ตามมาถึงเรา ก็ทุกวันนี้ที่ยึดหลักอยู่ก็จริงๆแล้วก็คือเราใช้ความเป็นจริงในการทำงานนะฮะที่เน้นมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทีมงาน บริหารตัวพนักงานหรือที่ผมจะเรียกอยู่เสมอว่าน้องๆเนี่ยในการช่วยทำงานเนี่ยคือเราจะใช้ ความจริง ข้อเท็จจริงนะฮะและความจริงใจในการ control ควบคุมทีม นะฮะส่วนลูกค้าเองเราก็จะเน้นว่า จะผลิต tooling ตามความต้องการลูกค้าตรง drawing 100% นั่นคือหลักยึดซึ่งจะสอนกับทุกคนว่า tooling คุณจะใช้ได้ไม่ได้เนี่ยคือ drawing เท่านั้นที่เป็นตัวกำหนด นะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ จริงๆแล้วเรา พยายามยึดหลักการทำงานเน้นคุณภาพเน้นคุณภาพเหมือนที่ญี่ปุ่นเขาทำนะฮะคือให้มันตรงข้อเท็จจริงมากที่สุด เพราะนั้นทุนใช้ได้ไม่ได้นี่ขึ้นอยู่กับค่าพิกัดซึ่งจริงๆแล้วงานมันละเอียดนะฮะ งานมันไปเป็น2ไมครอน5ไมครอนถามว่าถ้าคุณ ละเลย ไม่เอาใจใส่หรือไม่ปฏิบัติตามกฎของ drawing ที่เขาดีไซน์มามันก็จะเป็นปัญหาสะท้อนมาในภายหลังนี่คือหลักยึดที่เรายึดอยู่ตลอดนะฮะ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นทำให้ กลุ่มอุตสาหกรรมญี่ปุ่นที่ผลิตรถยนต์อยู่ยอมรับ นะฮะแล้วก็เชื่อถือแล้วก็ เป็นการสร้างความเชื่อว่าโอเคแบรนด์ท็อปเทคนี้สามารถทดแทนการนำเข้าได้
ครับ
นั่นคือผลที่มันออกมาณปัจจุบันจากการที่เราเริ่มยึดหลักตรงนั้นนะฮะ จริงๆแล้วคือ ต้องการเช็ค
อืม
เหมือนกระจกเงาสะท้อนว่าองค์กรเราตอนนี้ status อยู่ตรงไหน
อืม
นะฮะก็เลย เห็น หนังสือเชิญชวนการประกวดก็เลยให้น้องๆช่วย จัดทีมคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ทำเรื่องส่งประกวดฮะก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้มาติดอยู่ในการพิจารณาของสสวนะฮะ
สมัครเป็นครั้งแรกหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกครับจริงๆแล้วการเริ่มธุรกิจเหมือนที่ผมเคย
เป็นครั้งแรก
ให้สัมภาษณ์ อยู่หลายๆครั้ง ว่า มันต้องเริ่มจากตัวเราที่ต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ต้องการจะทำ ธุรกิจนั้นอย่างจริงจังก่อนนะฮะ ซึ่งถ้าเราเริ่มตรงนั้นนั่นคือตัวหนึ่งที่ต้นทุนที่เรา สามารถกำหนดได้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะฮะถ้าเราเริ่มตรงนั้นตั้งใจจริงแล้ว คือ การดำเนินธุรกิจในเมืองไทยเนี่ย อุปสรรคยังไงมันต้องเจออยู่แล้วมากน้อยความพร้อม ต่างกันแค่นั้นเองนะฮะถ้ารุ่นหลังสนใจที่จะทำธุรกิจที่จะ คิดที่จะสร้างก็ ต้องเริ่มจากการทำจริงก่อนนะฮะทำจริงแล้วก็เจออุปสรรคเจอปัญหาก็ต้องแก้ ต้องปรับนะฮะตามสภาวะตามสถานการณ์นะฮะ แต่ถามว่าเหมือนตลาด tooling ในเมืองไทยนี่ก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าสนใจจะเข้าตลาดนี้ก็อาจจะต้องอนาคตอาจจะต้องรวมกลุ่ม นะเป็นคลัสเตอร์กันที่จะให้มันมีพลัง รวมกลุ่มกันเพื่อ การทำงานในภาพใหญ่มากขึ้นนะฮะนั่นคือสิ่งที่ฝากไว้นะฮะ
เราอยู่ในบริษัทในเครือของ SNC SNC เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ Top Tech ก็เข้าไปครึ่งตัวฮะเราก็เป็น พอเราอยู่ในบริษัทกลุ่มที่เป็น Public Company เนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้เป็น บริษัทที่เป็น Public Company ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นการทดสอบระบบส่วนหนึ่งว่าจากนี้ไปเนี่ย Top Tech ไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายคนเดียวแล้วเราจะต้องทำองค์กรให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ให้สวยมากขึ้นนะครับให้เก่งมากขึ้น จริงๆคำตอบต้องกลับมาที่ยานยนต์นะครับ ลูกค้าของเราเนี่ย 70% 80% เป็นยานยนต์ นะครับยิ่งยานยนต์โตเท่าไหร่เราก็ยิ่งโตมากเท่านั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าจะสังเกตเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม รถยนต์ Toyota Honda หรือแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย ของค่ายญี่ปุ่นเองขณะนี้เมืองไทยเนี่ยเป็น regional headquarter เป็นสำนักงานใหญ่นะครับซึ่ง ธุรกิจยานยนต์ส่วนใหญ่ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกเนี่ย ได้ถูกโอนถ่ายจากญี่ปุ่นมาอยู่เมืองไทยแล้วงั้นเมืองไทยจะเป็น base ของในอาเซียน งั้นผมมองอะไรผมมองว่าถ้าเมืองไทยเป็น base ของอาเซียน เราก็สามารถจะขยายตลาดจากธุรกิจยานยนต์ในประเทศได้แล้วก็ขยายไปต่อที่อาเซียนได้ อย่างเมื่อสักครู่ที่คุณยงบอกคือเราเริ่ม ทดลองส่งไปที่เวียดนาม นะครับแล้วก็เร็วๆนี้เราก็จะส่งไปที่อินเดีย ครับอินเดียแล้วก็ผมก็ยังมองในประเทศในอาเซียนใน10ประเทศเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ถามว่าทำไมอินเดียเวียดนามมาสั่งที่เรา นะครับก็พอเราสามารถคือมี2อย่างฮะ Key Success ของ Tooling เนี่ยจะมีแค่2อย่างก็คือเรื่องของเทคโนโลยีกับเรื่องของคน ไอ้ High Skill กับ High Technology นะฮะไอ้ High Technology เนี่ยถ้าคุณมีเงินคุณก็ซื้อได้ถูกไหมฮะ หรือแต่ไอ้ High Skill เนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ใคร เวลานี้โลกมันเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ การสมัครงานโดยเฉพาะคนจบใหม่ๆเริ่มเปลี่ยน คนจะมองเรื่องของ ความชอบส่วนตัวนะครับความถนัดส่วนตัวมากขึ้นสมัยก่อนนี่สีอันไหนสวยแล้วก็จะไปสีนั้นใช่ไหมฮะ จะเป็นเทรนด์อย่างนั้นไป ทีนี้ ยุคนี้มันก็ พอดีเข้ากับเราพอดี ผมมองอย่างนี้ฮะผมมองว่า step ถัดไปเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ย เขาจะต้องมองอนาคต นะครับซึ่งผมบอกว่าผมก็มี career path นะฮะซึ่ง ธุรกิจที่ผมทำอยู่เนี่ยผมรับผิดชอบเรื่องของคนเรื่องของการบริหารทั่วไป ผมวาง career path ให้คน คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันเหมือนกับ ธุรกิจนะฮะที่บอก PLC Product Life Cycles คือคนมันก็มี Life Cycle เหมือนกันเข้าทำงานอายุ 18 ปีจบปวชจนถึง 50-60 ปีเนี่ยมันควรจะชีวิตควรจะเป็นยังไงควรจะมีอะไรอันนี้ผมได้ทำเอาไว้แล้วทำเป็นแผนเอาไว้ ว่าอายุ 30 ต้องเป็นยังไงอายุ 40 ต้องเป็นยังไง 50 เป็นยังไง งั้นถ้าคนเข้าใจเรื่อง Life Cycle ของตัวเองเนี่ย ก็ถามว่าพอใจไหมนะครับซึ่งผมต้องหาจุดความพอใจให้กับพนักงาน อันที่2คือ ผมมองว่าของเราเราเน้น skill ใช่ไหมแล้วแน่นอนคือหลักๆก็เลยเป็นปวช ปวส เผอิญโชคดีฮะทางกลุ่ม SNC เนี่ย ได้พัฒนาเรื่องนี้มาในระดับนึงแล้วปีหนึ่งปีหนึ่งเขารับนักศึกษาปวส ปวชเนี่ย มา train มาฝึกงานเป็นคล้ายๆเป็นหลักสูตร DVT Dual Vocational Training คือมาเรียนกับเรา 6 เดือน 1 ปีแล้วไป ฝึกงานอีก 1 ปีนะครับแล้วก็จบไปเป็นงานไปทำงาน เรากลุ่มนี้เข้ามาทำของเราก็มีฮะมีมาทั้ง10 กว่าคนทีนี้จบเสร็จปั๊บกลับไปเรียนต่อคุณสนใจทำงานกับเราคุณเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องสอบ แล้วมาทำงานเสร็จปั๊บคุณอยากจะเรียนต่อเราส่งคุณเรียน นะครับตอนนี้เราได้ sign MOU กับบางมดนะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าบางมด นะครับ เขาก็สามารถที่จะไปเรียนต่อคณะ วิศวะได้ ซึ่งถ้าถามว่าเด็กเหล่านี้ให้ไปสอบตรงเนี่ย แหมอาจจะค่อนข้างยากใช่ไหมฮะนั้นเขามีโอกาสแล้วเขาได้เรียนฟรี แล้วเขาได้ทำงานที่ดีด้วยแล้วผมคิดว่า2อย่างเนี่ยเราจะสามารถสร้างคนเหล่านี้ขึ้นมาได้แล้วผมเชื่อว่าในประเทศไทยยังไม่มีใครสร้าง คนที่ผลิต tooling โดยตรง นะครับซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็เท่ากับว่าเราสามารถสร้าง
สร้างคนของเรา
expert ทางด้าน tooling โดยตรงนะครับต่อไปนี้ไอ้เรื่องของ reamer PCD อะไรต่างๆก็จะมีความเชี่ยวชาญจะดู material เป็นจะสามารถ ดูองศาขนาดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นสามารถคำนวณได้หมดซึ่งอันนี้เป็นความฝันจากนี้ไปคนเหล่านี้จะค่อยๆปลูกฝังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น